แต่ทำไมเขานัดเก้าโมง ชอบสปริงเกอร์จังเลยอ่ะแต่มันต่อได้แค่อันเดียวใช่ไหมมันถึงจะหมุนแล้วเลื่อนไปเรื่อยๆใช่ไหมไม่มีขนมปัง ว้าวโอ้ยดูเต่าสิน,านั่นไงาตาพามหรือเต่าลอยคออยู่นั่นไอ้มุดหัวลงไปแล้วโอ้ยดูปลาใหญ่สิอยู่ตรง ใหญ่แท้ดูนั่นนะ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วาามามา,มา,ม,ามาแล้วมากันนี้แล้วมามามาอย่างก็มีอะไรนะเรียกป่าเรียกป่า ไม่แค่ในนี้่ะเพราะว่าเราฝนตกไม่ขึ้นไปเลยเนะี่ยตรงนู้นน่าจะมีคลองโคอยูน่น้ำไหลมาก็ะพาะมันจะขึ้นน้ำนั่นไปเลยมาแล้วยี่สิบบาททันสมัยมากตั้งใส่ตู้ไปแล้วก็อาหารก็ลงมา <c oughs> มาแล้วมา มาอุย้ยเยอะมากเลยอ,ะอ่ะถ่ายไปมถ่ายไปถ่ายมาเท่าครับสุ้อุย้ยปลาดุกเผือกอุ้ยดูปลาดุกเผือกดีอ่ะกินลกูกเอาออกเป็นทางนี่ได้เห็นโอ้ยหโอ้ยหเยอะแท้ดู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 ดดตัวางานนี่กี่โล เนะนี่ยๆๆเด<ฮ>็ก,กเนี่ยขน่ดต<ฮ>ัวเนี<ฮ>้ยโหตัวใหญ่มากามตแต่ตอนนี้ก็ใหญ่ คนคนซื้อไม่ได้ให้คนโอ้โหอ้ยอ้ยเยอะม,มากโอุย้ยดูดีอันนี้คือปลาปลาช่อนเหรอเนี่ยเน,นี่ยปลาช่อนใช่ไหมมีปลาช่อนด้วยเมมเงี้ยงอะ่ะ นั่นนั่นนั่นใช่ช่อนไหมตวายตวายเหรอก็เหมือนปลาช่อนแท้นายอ้าวขาวคือกินลูก นู่นปลาอะไรไปไหนแล้วอุ้ยนั่นเหรอปลาบึกเหรออู้ตัวใหญ่หัวใหญ่มาก มีปานินหรออุ้ยปานินอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ละปานินน่ะเอาไม่ใช่หรอปลาบึกแรดหรออุ้ยดูดิมันมีเหนียงมันมีหัวแรดอยู่แล้วเนี่ยเห็นหัวไหม โอ้โอ้โอดูแลตีไม่ไปไหนเลยอยู่ตรงรอเนี่ย กินโลกธรรมชาติ เล็กัมนไม่ไได้กินเยหนวีคุณเชื่องมากเลยอ่ะคือเขาก็กลัวเนาะเพราะเราอยู่ใกล้เขานิดเดียวไม่มาเห็นไหมอ่ะลองดู ไม่มาแอบกินแอบกินมาแล้วมาแล้วมาแล้วก้็กลัวๆนะอุ้ยตัวเล็กอือืโอ้ย เขาอ,อ้าปากดีเดยอะมากมาแล้วมาแล้ว oh.